สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมปีเตอร์ แบรนด์แอมบาสเดอร์กลุ่ม Kalayanamit นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแซนด์วิชบลูเบอร์รี่เรนโบว์นั่นเองนะครับผมนะ บลูเบอร์รี่นะครับ บลูเบอร์รี่ล้วนๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีเรนโบว์อยู่ข้างในด้วยนะครับทุกคนนะ มันช่างน่าทานสุดไปแล้วนะทุกคน ซึ่งเจ้าแซนด์วิชนี้เนี่ย เราขายในราคา 20 บาทครับผม ถ้าเป็นราคาส่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าซื้อ 10 ชิ้นขึ้นไปแล้วคิดเพียงชิ้นละ 15 บาทเท่านั้นนะครับทุกคน สามารถติดต่อเรามาที่ได้เบอร์ 0883071439 นั่นเองนะครับ หรือ Facebook Billionaire Candy Channel นั่นเอง หรือ Billionaire Jupiter Channel ก็ได้นะครับทุกคน แล้วมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจอยากมาหาที่บ้านผมเลยก็ได้เนี่ย ก็มาที่ศูนย์เรียนรู้นานาชาติกลุ่ม Kalayanamit สถานที่แรกเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเปิดแกลเลอรี่ด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับทุกคน นี่เป็นในส่วนของ KM Group เลย Coffee and Gallery นั่นเองนะครับผมนะ ชื่อค่อนข้างจะน่ารักมากเลยนะครับทุกคน นี่ก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับทุกคน บ๊ายบาย